สวัสดีค่ะ เทสซี่วจีแห่งรักค่ะ เห็นเพื่อนบ้านเทสซี่ไหม เขาก็อยู่ด้วยกันมานะ มีลูกด้วยกันสามคน เป็นแฝดนะสองคน ผู้ชายสามคนล้วนเลย อยู่ข้างบ้านเทสซี่เนี่ย เขาเป็นคนน่ารัก มันมีประมาณสองห้อง ก็เป็นเหมือนเป็นสามชั้นน่ะ เขาก็อยู่ได้นะ แล้วเขาก็มีญาติมีอะไรมีอยู่ด้วยนะ ตอนนี้เขาย้ายบ้านทุกคน เขาย้ายไปเป็นบ้านเป็นหลังแล้วมีพื้นที่อะ ต่างเมืองไม่ไกลจากที่นี่ คือเทสซี่ก็อยากจะบอกว่าเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวมาตั้งแต่ยังหนุ่มสาวนะ ก็รักกันก็ดูแลกันมา พอถึงเวลามีเงินเก็บก้อนหนึ่งช่วยกันทำงาน ทำงานทั้งสองคนเลย ตอนนี้ลูกก็โตเข้าโรงเรียนก็เป็นหนุ่มแล้วอะ เขาก็ย้ายบ้าน มีเงินจับจ่ายที่จะซื้อบ้านได้ ก็ย้ายไปอยู่ในที่ที่เขาคิดว่าดีกว่า มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่า อาจจะมีสวน มีต้นไม้ มีอะไรตามความฝันของเขา คนทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้นะ มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาด้วยเช่นกัน ถ้ามันดีขึ้น ถ้าเราต้องการนะ คือจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราก็ได้นะ ถ้าเราพึงพอใจ ถ้าเรามีความสุข แต่ว่าถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง เราก็เปลี่ยนแปลงได้ อย่างข้างๆบ้านเทสซี่เนี่ย เขาก็เป็นร้านขายของชำ ร้านตาบ้านะ ของที่ฝรั่งเศสอะ แล้วเขาก็ตอนนี้เขาก็เกษียณละ เขาก็ย้าย เขาก็ไปซื้อบ้านอยู่ ตอนแรกเขาซื้อที่ก่อน เขาซื้อที่ทิ้งไว้ ตอนนี้เขาสร้างบ้าน เขาแก่แล้วนะ คือเกษียณนะ เข้าใจไหม เกษียณ อายุเยอะแล้ว แก่แล้ว แต่เพิ่งสร้างบ้านอยู่ ใช่ เป็นของตัวเอง เพราะว่าอยู่ที่นี่เขาเช่าตลอดไง แล้วเขาก็คือเขาก็อยู่แบบที่เขาอยากอยู่อะ อยู่แบบที่เขาฝันไว้ในชีวิตที่เขาเหลืออยู่ ก็อีกหลายสิบปีนะ <laughs> ใครจะรู้ เขาอาจจะมีอายุ 100 กว่าปีก็ได้ เทสซี่ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างที่ตัวเองมีความสุข อย่างที่ตัวเองรัก อย่างที่ตัวเองชอบ และมีกำลังในการที่จะทำความฝันของตัวเองให้เป็นความจริงนะคะ บ๊ายบายค่ะ